งานนี้เรียกได้ว่าฮือแตกค่ะ พิงกี้ ภาพนี้โครงหน้าพระราชทานชาวเน็ตคอมเมนต์รัวๆค่ะ เป็นนางเอกสาวสวยหน้าคม แม้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความสวยของเธอยังคงเป๊ะปังเหมือนเดิมละค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรากำลังพูดถึงสาวพิงกี้สาวิกา ซึ่งตอนนี้หลายคนพอจะทราบกันดีแล้วค่ะว่าเธอไปถ่ายหนังและภาพยนตร์ที่ประเทศอินเดียมาแล้ว เพราะว่าพิงกี้มีใบหน้าคมเหมาะกับคาแรคเตอร์นางเอกอินเดียเป็นอย่างมาก ล่าสุดอินสตาแกรมของพิงกี้ได้โพสต์ภาพตัวเองเป็นภาพใบหน้าตรง โทนภาพสีขาวดำ โดย เฟซบุ๊ก หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ได้นำภาพของพิงกี้มาโพสต์ต่อ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า สาวพิงกี้เธอสวยจริงอะไรจริง สวยตั้งแต่เด็กโครงหน้าพระราชทานจริงๆค่ะ